อุปสรรค จากทหารในอดีตเนี่ยต่อเนื่องมาทำให้ประชาธิปไตยเราเนี่ยเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานมาตลอดแต่ไม่มีใครคิดว่าธุรกิจการเมืองเข้ามาใหม่ซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าแต่เชื่อเถอะครับถ้าเขาซื้อตำแหน่งมานี้ตำแหน่งนี้5ล้านตำแหน่งนี้10ล้าน เงินเดือนผู้แทนแสนเศษๆเท่านั้นเอง เขาลงทุน20 30 40ล้านคุ้มเหรอมีเหรอที่จะไม่ไปรีดไถหาผลประโยชน์รวมทั้งในกรรมาธิการบางคณะมีเข้ามาร้องนะครับแต่บังเอิญคนที่มาร้องเนี่ย ทำไม่ถูกต้อง เขาเลยเป็นเหยื่อให้ คนของนักการเมืองเนี่ยไปรีดไม่ใช่ล้าน2ล้านนะครับขอ5ล้าน10ล้านสังคมของเราประเทศของเราสะดุดในการพัฒนาหลายเรื่องคุณภาพงานที่ผลิตออกมาไม่คุ้มกับงบประมาณที่เอามาจากภาษีหยาดเหงื่อแรงงานของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นการทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในนี้จุดเบื้องต้นก็คือฝ่ายการเมือง มันเป็นไปได้ยังไงเราเปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้ว90 ปีครั้งหนึ่งอุปสรรคประชาธิปไตยทหารยึดอำนาจเป็นว่าเล่นนะปี 2014 ก็ยึดอำนาจเพราะรำคาญสสและรำคาญสสของพรรคของท่านเองท่านจอมพลถนอมพรรคสหประชาไทยรำคาญเพราะสสไปขอเงินคนละ 350,000 แต่ว่ามันผิดทำนองครองธรรมที่เอางบราชการลับที่สุดให้สสแต่ละคนไปพัฒนาพื้นที่ตัวเองเพื่อหาเสียงต่อมาสสเหล่านั้นเขาขอเพิ่มจาก 350,000 เนี่ยเป็น1ล้านรัฐบาลไม่ยอมก็เลยทะเลาะกันเองในสุดจอมพลถนอมก็ปัดรำคาญยึดอำนาจเราก็คิดว่าอุปสรรคจากทหารในอดีตเนี่ยต่อเนื่องมาทำให้ประชาธิปไตยเราเนี่ยเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานมาตลอด แต่ไม่มีใครคิดว่าธุรกิจการเมืองเข้ามาใหม่ซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าซื้อแม้กระทั่งตำแหน่งวุฒิประธานวุฒิซื้อแม้กระทั่งองค์กรอิสระซื้อพรรคการเมืองซื้อสสซื้อแม้กระทั่งสื่อมวลชนเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอุปสรรคประชาธิปไตยที่ติดตามมาเรียกว่าเป็นโรคใหม่ที่เกิดขึ้นจากโรคเดิมที่คลี่คลายลงไปแล้ว มาถึงวันนี้เราเรียนรู้ประสบการณ์นี้มาแล้ว บัดนี้2566แนวโน้ม การเมือง กับธุรกิจการใช้เงินกลับมารุนแรงจนมีการยอมรับในหมู่นักการเมืองขนาดนี้ว่าเที่ยวหน้าเนี่ยน่าจะแข่งกันด้วยตัวเลข รุนแรงเราในฐานะเจ้าของประเทศอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพี่น้องจะต้องมีความตระหนักในทางปฏิบัติร่วมกันจะต้องไม่เป็นเหยื่อให้กับ นักการเมืองกลุ่มใดก็ตามที่ใช้เรื่องเหล่านี้มาเป็นกลไกเครื่องมือในการที่จะสร้าง จำนวนสสโดยการซื้อจากประชาชน ในระบบการปกครอง ระบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาของเราเนี่ยต้องยอมรับว่ารัฐบาลมาจาก ผู้แทนราษฎรที่มาจากเสียงข้างมาก จุดที่เราเห็นชัดเจนอยู่ขณะนี้อันหนึ่งก็คือว่าถ้าเราได้ผู้แทนที่มาจากระบบการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมนะเราก็จะได้รัฐบาลที่มาจากผู้แทนที่บริสุทธิ์ยุติธรรมถ้าเราได้รัฐบาลที่มาจากผู้แทนโกงซื้อเสียงมาเราก็จะได้รัฐบาลที่มาแบบเดียวกันดังนั้นเราจึงเห็นประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการประพฤติปฏิบัติในทางทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยสูงถึงขั้นรัฐธรรมนูญต้องเขียนว่ากฎหมายนี้ปราบโกงแล้วก็คงมีจริงๆนะครับถึงได้มีคดี ทำลายสถิติในประเทศอื่นก็คือมีรัฐมนตรีติดคุกมากเป็นพิเศษแสดงว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นมากดังนั้น เรื่องนี้ก็เป็นอุปสรรคอันหนึ่งในการพัฒนาและทำให้ประชาธิปไตยของเรามีปัญหาเป็นปมด้อยของประชาธิปไตยว่าประชาธิปไตยแสดงว่าใครๆก็โกงได้หรือความจริงไม่ใช่ครับความจริงแล้วใครทุจริตโกงก็มีมาตรการลงโทษตามกฎหมายเพราะฉะนั้นคนเหล่านั้นก็เลยต้องติดคุกคนเหล่านั้นต้องหนีคดีเพราะว่ามาตรการกฎหมายที่เอาจริงผมอยากให้รักษาจุดนี้ไว้ให้ได้ขณะเดียวกัน เราก็ต้องพยายามทำให้กระบวนประชาธิปไตยของเราบริสุทธิ์ยุติธรรม มากกว่าที่เป็นอยู่ผมขอย้ำว่ามากกว่าที่เป็นอยู่หมายถึงว่า ทุกระดับตั้งแต่ระดับเลือกผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกอบต. นายกเทศมนตรีนายกอบจ.หรือสมาชิกในแต่ละท้องถิ่นไปถึงระดับการแต่งตั้งข้าราชการตั้งตำรวจตั้งฝ่ายปกครองข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยถ้ามาโดยพื้นฐานของการแต่งตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ต้องซื้อตำแหน่ง คนที่รับตำแหน่งนั้นก็สามารถดูแลทุกสุขประชาชนได้โดยไม่ต้องไปรีดไถชาวบ้าน แต่เชื่อเถอะครับถ้าเขาซื้อตำแหน่งมานี้ตำแหน่งนี้5 ล้านตำแหน่งนี้10 ล้านมีเหรือที่จะไม่ไปรีดไถหาผลประโยชน์อันนี้คือจุดหนึ่งที่ทำให้สังคมของเราประเทศของเราสะดุดในการพัฒนาหลายเรื่องสะดุด คุณภาพงานที่ผลิตออกมาไม่คุ้มกับงบประมาณที่เอามาจากภาษีหยาดเหงื่อแรงงานของพี่น้องประชาชนเพราะมันมีการหักนู่นหักนี่อันเนื่องมาจากการชักเปอร์เซ็นต์บ้างเอาประโยชน์ไปแบ่งกันบ้างทำให้คุณภาพงาน ไม่เป็นไปอย่างที่เรา ต้องการสิ่งที่ก่อสร้างมาควรจะใช้สัก20 ปี 2 ปีสุดแล้วเป็นต้นวิศวกรเราก็ไม่ด้อยกว่าประเทศอื่นแต่เพราะ ระบบของการหาผลประโยชน์ในระหว่างทางทำให้คุณภาพงานที่ออกมาไม่ดีเพราะฉะนั้นการทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในนี้จุดเบื้องต้นก็คือฝ่ายการเมือง ผมเป็นฝ่ายการเมืองนะผมยอมรับว่าถ้าฝ่ายการเมืองดีหมายถึงว่า ถ้าไม่ทุจริตเนี่ยเขาไม่ตั้งคนทุจริตมาเป็นลูกน้องในการทำงานจุดนี้จึงเป็นจุดที่อยากให้พี่น้องประชาชนเจ้าของประเทศ ได้ตระหนักนะครับว่าท่านเลือกใครมา ท่านเลือกคนที่เอาใจใส่ดูแลด้วยความสุจริตไหมหรือท่านเลือกคนที่ซื้อเสียงมาเขาก็ต้องมาเอาคืนเงินเดือนผู้แทนแสนเศษๆเท่านั้นเอง เขาลงทุน20 30 40 ล้านคุ้มเหรอ เขาก็ต้องหาผลประโยชน์ด้วยวิธีต่างๆไม่โดยตรงก็โดยอ้อมไม่ด้วย หาประโยชน์ด้วยนโยบายที่ ขัดแย้งกับประโยชน์ของประชาชนก็ด้วยมาตรการอื่นๆรวมทั้งเอาอะไรเข้ามาผมยอมรับนะครับแม้กระทั่งในสภาผู้แทน อย่างที่ศาลฎีกาได้ตัดสินไปรวมทั้งในกรรมาธิการบางคณะ มีเข้ามาร้องนะครับว่ากรรมาธิการชุดนั้นเรียกผลประโยชน์แต่บังเอิญคนที่มาร้องเนี่ย ทำไม่ถูกต้อง ก็เลยเป็นเหยื่อให้ คนของนักการเมืองเนี่ยไปรีดไม่ใช่ล้าน2ล้านนะครับขอ5ล้าน10ล้านเราก็อยากให้คนเอาเรื่องแต่ว่าคนที่มีปัญหาไปทำอะไรไม่ถูกต้องก็เป็นเหยื่อคนเหล่านี้เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่า ทุกอย่างมันเป็นกระบวนการที่ทุกฝ่ายต้องเคารพกฎเกณฑ์กติกาและเราต้องสร้างคนที่มาจากระบบที่ชอบธรรมถูกต้องถ้าคนเหล่านั้นมาในระบบที่ชอบธรรมถูกต้องเขาจะไม่ไปทำอะไรที่ไม่ชอบธรรมไม่ถูกต้องอันนี้คือจุดหนึ่งและโดยที่ผมได้เริ่มไว้ในเรื่องของความมีวินัย มันผมคิดว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งที่เราจะต้องสร้างวินัยคนในชาติเน้นเรื่องเหล่านี้แสดงว่าทุกคนมองเห็นร่วมกันในหนึ่งว่า ปัญหาคืออะไรครับนี่เป็นภาพย่อยๆหน่อยแต่อยากให้เห็นตัวอย่างเห็นภาพชัดว่าในการพัฒนาประเทศนั้น ประเทศเราในส่วนหนึ่งเราไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นบางเรื่องเราด้อยกว่าเขาเพราะความเอาจริงเอาจังถามว่ากฎหมายเราไม่ดีไหมกฎหมายเราก็ไม่ด้อยกว่าที่อื่นนะครับ แต่การบังคับกฎหมายบังคับใช้กฎหมายก็ทำให้ปัญหาเพราะนั้นจุดแรกที่สุดเนี่ยผมคิดว่าเมื่อเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาอันมีกษัตริย์เป็นประมุขระบบนี้ความเข้มแข็งของกฎหมายนี่สำคัญมาก เรียกว่าหลักธรรมาภิบาลข้อที่หนึ่งเลยคือหลักนิติธรรมก็คือต้องเคารพกฎหมายการเคารพกฎหมายบางเรื่องอาจจะดูล่าช้านะครับแต่ไม่เกิดวิกฤตเมื่อไหร่ก็ตามที่เราออกนอกหลักกฎหมายเช่นใช้อำนาจตามอำเภอใจเนี่ยจะเกิดวิกฤตเช่นภาคใต้เป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนที่สุดว่าวิกฤตเกิดขึ้นจากการที่เราใช้อำนาจตามอำเภอใจนอกหลักนิติธรรมเป็นต้นเนี่ยนะครับประเด็นต่อมาแม้จะมีกฎหมายดีอยู่แล้วก็ตาม แต่ว่าบ้านเมืองยังมีปัญหาอยู่คำตอบเข้ามาอยู่ที่คนเลยครับ กฎหมายที่ดีกับคนที่ดีผมยังสรุปได้ตั้งแต่ต้นตลอดมาว่า กฎหมายที่ดีคนที่ดีต้องไปด้วยกันเพราะกฎหมาย ไม่ได้มีชีวิตชีวาถ้าคนไม่บังคับใช้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพัฒนาคนเราก็ต้องพยายามทำให้คุณภาพคนของเราเนี่ยถึงจุดที่เรียกว่ามีศักยภาพให้ได้การศึกษาครั้งหนึ่งเป็นเรื่องโอกาสนะครับคนไทยไม่ค่อยมีโอกาสผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอยู่3 ปีขณะนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องโอกาสเด็กจบประถมได้เรียนมัธยมเนี่ยไม่ถึง50%ประมาณ41%ในขณะนั้นจึงพยายามสร้างโอกาสขึ้นมาให้คนได้เรียนได้มากที่สุดบัดนี้เรื่องโอกาสเนี่ยผมคิดว่าปัญหาน้อยลงแล้วครับ ขณะนี้คือคุณภาพ การศึกษาเราจะต้อง พัฒนาให้ได้อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝาก บรรดาพี่น้องเพื่อนครูทั้งหลายว่าเราหวังพึ่งพี่น้องเพื่อนครูของเราให้พัฒนาศักยภาพการศึกษาของเราไว้ได้ไม่นั้น คนมีเงินก็จะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนนานาชาติขนาดลูกเรียนโรงเรียนสาธิตหนึ่ง ผู้ปกครองยังไม่ลาออก บอกว่าคุณภาพมันสู้นานาชาติไม่ได้ผมก็ยังบอก นักธุรกิจหลายคนที่มีความพร้อมนะครับแต่ทำไมไม่ทำสถาบันการศึกษา ให้มีคุณภาพไม่ด้อยกว่าที่อื่นแต่ราคาถูกหน่อยซึ่งทำให้คนทั่วไปผู้ได้คนอย่างเราทั้งหลายนี้มีสิทธิ์ที่จะเรียนได้แต่ผมคิดเราสามารถทำได้ด้วยความที่เราคนที่มีความพร้อมช่วยพัฒนาเรื่องนี้